วันนี้เราสิไปไปไส
น้ำตกค่ะ
ตกของไซไปเลย เดินทาง let's go ตึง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  อ๋อวิวนี่สวยเนาะ อ่า ที่ว่าตั้งแต่บ่เคยมาโดนแล้วครับเพราะว่าตะกี้ทางมันก็เป็นทางดินแดงป่า เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าน้ำมันสิแห้งเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ
ได้ยินหนได้
เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนช่วงนี้เขากำลัง ใส่น้ำนมแล้วครับ อันนี้อยู่บ้าน
เรามา
อ่าบ้านคลองไทรครับตำบลบ้านเจียงอำเภอหนองบัวแดงเฮ้ยเปลี่ยนแล้วอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับ โอ้ร้อยหกสิบองศาครับมองเห็นภูเขาครับ ทั้งหน้าทั้งหลังหมดเลย โอ้ยแล่นทางลาดยางมาดีๆแล้วก็ ทางหินแห่แล้วครับทางเขาน้ำตกเขา อันนี้มันจะอยู่ระหว่างอำเภอจะเป็นเทือกเขาพังเหยนะครับนะเขาบังเหยเรียกว่าเหยเรียกเขาบังเหยทางซ้ายนี่จะเป็น อ่าเชต่อไปปูนครับหนองบัวแดงไปเทือกเขาภูแลนคานี่ครับถึงแล้วครับถึงแล้ว ท่ายาน ที่คลองทองถึงแล้วครับอ่าน้ำตกคลองไทรครับคืออยู่พูน อันตาล ง่ายดีกับผู้ด้วงครับผู้ด้วงง่ายดีครับแล้วก็นี่คือต้นต้นไทรครับ
ไปไง
ต้นไทรไงครับอันนี้คือต้น กำเนิดของน้ำตกไอ้ประมาณ เป็นบ้านแจ้งตาดคลองไทรเป็นบ้านแจ้งตาดคือเพิ่นจะเอาตาดนี่นะครับเป็นเป็นอ่าที่ไปที่มาของอ่าซื้ออ่าแจ้งญี่ปุ่นครับอันนี้อยู่บ้านแจ้งครับ อันนี้เป็นบ้านคลองไทรล่ะเป็นไทรไงเดี๋ยวเราที่ตามที่ตรงง่ายดี ก็ขออนุญาตด้วยครับที่ผมขอทาย ครับ ไปเขาไปเบิ้งเพิ่งครับว่าเป็นยังไงเนี่ยอันนี้แต่ก่อนอันนี้สิเป็นวัดพร้อมด้วยครับ อันนี้ ยินดีต้อนรับ น้ำตกคลองไทรครับ ถึงแล้วครับเนี่ย นี่ครับต้นนี้ต้นไทรใหญ่ครับต้นไม้ โอ้มันหลายน่าจะหลายร้อยปีแล้วเด้อเนี่ยว่าเนี่ยบักใหญ่เลยครับ อยู่หน้าน้ำตกเลยครับนี่ครับนี่คือซื้อซื้อคนก็คือ อ่าน้ำตกคลองไทรนี่นะครับไทร ถ้าบ้าน บ้านบ้านเฮาสิเอิ้น สิเอิ้นต้นไทรถึง บ้านเฮาสิเอิ้นต้นไฮได้ครับไง ต้นไฮครับ ลงกัน
โอ้งามงามไปเฮาไป
อ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำตก
แค่ได้
มีเห็ดครับเห็ดฟ้ากินบ่ได้ครับ ถ้าเป็นเสียงกันเนาะทางขึ้นมาจากเขามองร้านจอดรถก็บ่ไกลครับย่างเดียวก็ฮอดน้ำตกละ น้ำตกไหลจ้าๆครับผมคือในน้ำลายฝนตกไปเอาไปเบิ่งต่อครับย่างขึ้นไป
ไปทางไหนล่ะ
อันนี้ข้างล่างครับน้ำตกจะไหลมาจากข้างล่าง โอ้ เราเต็มเลย โอ้น้ำมันว่าใสเลยครับน้ำ น้ำคุณ นี่ต้นบักนี่พร้อมครับ แตกกระจายเลย ตอน ตรงนี้ครับมันเป็นเห็นบ่ครับน้ำมันจะลักษณะ ต้นน้ำนะครับมันจะผุดออกมาจากดินใช่ครับพุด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 ครับ อันนี้เป็นหูเลยครับตาน้ำไหลลิดๆเลย เนี่ยครับมันมันผุดออกมาจากดินเลย อันนี้มันเป็นหูเลยครับเนี่ยตาน้ำพุดพุดเลย ไม่น่าเชื่อนะ น้ำพุดพุดออกมาจากดินเลย นะ ไหลมาจากหูจากดินครับ จากเขาข้างบนเนี่ยก็เป็นเขาครับฝนตกมันซึมมาเนี่ย ซึมมาแล้วแล้วเรื่อยๆมันก็จะเป็นรวมเป็น เอ่อ ธารน้ำ มา สวยครับสวยสวย โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นสั้นข้างบนครับ น้ำ น้ำเอ่อน้ำตก คลองไทรนี่เพิ่นสิ อ่าเป็นน้ำที่ว่าไหลมาจาก เนี่ยครับไหลมาจากเทือกเขา เล็กๆน้อยๆครับรวมกัน แต่อาจจะมีน้ำนิดหน่อยครับน้ำบ่หลายบางเที่ยก็แห้งเลย แต่ว่าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็สิหลายนี่นะครับ น้ำหลาย แต่ว่าถ้าฝนตกแห้งๆปุ๊บก็บ่ควรที่จะมาเพราะว่าน้ำน้ำป่าไหลหลาย อันนี้เป็นสั้นเทิง สั้นเทิง เดี๋ยวจิมย่างไปเรื่อยๆครับไปเบิ้งสั้นเรื่อยๆ ความสูง ความสูงอ่าหน้าผาอัน สั้นสูงสุดนี่น่าจะประมาณสัก สูงประมาณจากจากเมตรเนาะนี่นะ ตรงนี้มันที่เป็นน้ำตกนะครับ มันจะง้อยหินมานิดนึงน้ำประมาณคือเป็นจากยี่ยี่สิบเมตรเนาะ เป็นลาดนะครับ ยี่สิบเมตรได้อยู่มองนี้แหละครับมองที่สวย ของน้ำตกคลองไทรนะครับเนาะ คลองไทรครับนะ โอ้มีหัดตกปูโอ้โชคดีครับมีต้นปูครับ มองนี่เป็นแลนด์มาร์คที่ สำหรับเด็กน้อยมากครับ ว่าลึกนี่ว่าลึก หนึ่งสอง เอ๊สไลด์น้อยมากตรงนี้ นี่สไลเดอร์พร้อม ข้างล่างข้างกันนี้ดอกไม้ นะครับ ล้างขึ้นย่างเท้าขึ้นข้างๆกับน้ำตก ระวังมือเด้อผู้ใดมาก็ได้ ดอกไม้ที่ก็สวยอีกแบบนึงดอกไม้ป่า เจ้างามขามวิไล แล้วก็สิมีพวก ต้นเอี้ยงครับเนี่ยเอี้ยง เอี้ยงงาม เอี้ยง เอี้ยงงาม